สวัสดีครับ ผม Zalvo และในคลิป TFT ห้าจุดห้า วันนี้ ผมจะมาแนะนำ แปด trick เพิ่ม win กินเรียบ โดย แปด trick นี้นะครับ จะช่วยเสริมเพิ่ม boost ให้ทุกคนในการเล่น TFT ให้ชนะเพิ่มขึ้นไต่ rank Plat ไต่ rank Diamond ให้อย่างไม่ยากนั่นเอง โดยจะมีตั้งแต่ trick แบบเรียบง่ายๆ ไปจนถึง trick แบบละเอียด Advanced เลยทีเดียว หากชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ผมอัพคลิปทุกสัปดาห์ติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับ trick แรกนะครับ basic เลยเตรียม สอง comp ที่จะเล่น TFT นะครับเต็มไปด้วย comp อันน่าเล่นมากมายแชมเปี้ยนเผ่าเยอะไปหมดเลย แต่เวลาเล่นจริงๆนั้นอาจจะใช้ comp หลักแค่ สอง comp เท่านั้นครับ การเล่น TFT ให้เป็นทุก comp นั้นถามว่าทำได้ไหมได้ครับ แต่ว่าทุก patch เนี่ยมันจะมี buff มี nerf เปลี่ยนทุก comp เยอะไปหมด การที่เราอยากเล่นทุก comp นี่เป็นเรื่องที่ยากและใช้กำลังเยอะเกินไป ดังนั้นนอกจากเราจะแข่งทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์โลกนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเล่น comp เยอะขนาดนั้นเลย แค่ สองถึงสาม comp ก็พอ ทุก patch ทุก meta นะครับจะมี comp ที่เล่นเก่งอยู่ บาง comp ก็อาจจะไม่เคยเก่งมาก่อนเลย แต่บางครั้งที่ patch นี้แม่ง buff ตัวนี้ nerf ตัวนู้น comp นี้แม่งเลยเก่งเฉย การติดตาม meta นั้นเลยเป็นเรื่องที่สำคัญครับ สามารถติดตาม meta หรือว่า comp ล่าสุดก็ได้ที่ช่องผมเอง สำหรับใครที่ดูคลิปในช่วงที่อัปโหลดได้ไม่นานนะครับ สามารถติดตาม สาม comp เล่นแล้วรอดคลิปที่ผมทำไว้ให้กับ สาม comp ที่เล่นแล้วได้ประสิทธิภาพจริงๆ แต่ในอนาคต comp อาจจะเปลี่ยนไปแล้วติดตามกันได้ โดยสามารถเลือกเล่น comp ที่อยากเล่นได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น comp ไหนก็ตาม แต่ให้มีประมาณ สอง comp ทำไมต้อง สอง comp ทำไม comp เดียวไม่ได้ เพราะว่าใน TFT เนี่ยเวลาเราดึงแชมเปี้ยนเนี่ยเราใช้ตัวละครร่วมกัน ถ้าหากแชมเปี้ยนตัวไหนหมดนี่ก็อาจจะไม่ได้เล่น comp นั้นแล้วก็ได้ การที่เล่นเป็นอย่างน้อย สอง comp นั้นเลยจะเป็นในการที่จะโยกย้ายซ้ายขวาไปเล่น comp อื่น ในกรณีที่ไม่เจอแชมเปี้ยนตัวนั้นเลย ไม่ได้ไอเทมของ comp นั้นเลย หรือว่าคนแม่งเล่นกันเต็มไปหมดเลย นั่นหมายความว่าการที่เล่นอีก comp หนึ่งเป็นเนี่ยสามารถเลือกไอเทม สามารถย้ายไปเล่น comp นั้นได้ โดยจากการที่เรามีประสบการณ์ในเล่น comp สำรองเยอะเนี่ย เราก็จะสามารถเล่น comp นั้นได้อย่างไม่ยากเลยทีเดียว ใน TFT นะครับ แต่ละเกมจะเป็นเกมของ comp comp นั้น คุณอาจจะได้แชมเปี้ยนของเผ่านั้นเยอะมาก คุณอาจจะได้ไอเทมของ comp นั้นเยอะไปหมด แต่บางครั้งคุณอาจจะได้ไอเทมแบบสายเวทอะไรงั้น ซึ่งคุณใช้สายโจมตี คุณก็อาจจะต้องไปเล่น comp อื่น เพราะว่าไอเทมไม่สนับสนุนพอที่จะทำให้เล่น comp ที่คุณตั้งใจไว้นั่นเอง การที่เล่น สอง หรือถึง สาม comp นั้นจะช่วยให้คุณสามารถโยกย้ายไปเล่น comp อื่นได้ ถึงแม้ว่าจะโดนแย่ง หรือว่าไอเทมไม่เป็นใจเลยก็ตาม สำหรับ trick ข้อที่สองนะครับ รู้ไอเทมจำเป็นที่ต้องผสมให้ได้ ไอเทมนั้นเป็นหนึ่งในสิ่งที่สำคัญมากใน TFT ครับ มันเป็นตัวบอกความเก่งของแชมเปี้ยนที่เราเลือกมาเลยทีเดียว ถึงจะมีแชมเปี้ยนสองดาว แต่ว่าถ้าไอเทมไม่อำนวยเนี่ย มันก็อาจจะเก่งไม่พอกับแชมเปี้ยนหนึ่งดาวของฝั่งนู้นที่เป็นตัวเดียวกันแต่แม่งไอเทม full เลยแบบนี้ การรู้ไอเทมนะครับสำคัญตั้งแต่วินาทีแรกที่เล่น TFT เลยครับ เพราะว่าเราจะเล่นเก้าอี้ดนตรี ถ้าหากว่าเรารู้ไอเทมสำเร็จรูปที่ผสมเสร็จแล้วเนี่ย การที่เราหยิบมันได้ในเก้าอี้ดนตรีตอนเริ่มเกมนั้นนั่นหมายความว่าเราได้ไอเทมชิ้นนั้นไปครึ่งหนึ่งแล้ว การได้ใส่ไอเทมครบสำหรับ carry ตัวนั้นๆที่เราจะเล่นนะครับ มันจะช่วยให้ แชมเปี้ยนตัวนั้นเนี่ยสามารถแบกได้สบายๆ หากได้ไอเทมอื่นๆที่ไม่ใช่ไอเทมหลักเนี่ยก็อาจจะทำให้มันเสียประสิทธิภาพไปพอสมควร นอกจากนั้นนะครับข้อนี้เนี่ยยังไปอิงกับข้อแรกในการเตรียม comp สอง comp เพราะว่าใน TFT เนี่ยเวลาเราย้าย comp เนี่ยไอเทมที่เราถือก็สำคัญ ถ้าหากว่าผมเล่นเวทแล้วผมหยิบไอเทมเวทมาแล้วเนี่ยแล้ว comp ที่ผมจะย้ายไปเป็น เอ ดี ตีไกลซึ่งไม่ได้ใช้ไอเทมเวทเนี่ย มันก็จะเกิดไอเทมขยะหรือว่าไอเทมที่จะดองทิ้งไว้เพราะว่าเราไม่ได้ใช้นั่นเอง ดังนั้นการรู้ไอเทมที่ดีบวกกับการเลือก comp ที่มันใช้ไอเทมร่วมกันได้ดีแล้วเนี่ยนอกจากว่าเราจะหยิบไอเทมที่สามารถใช้ได้แล้วทั้งคู่ เราสามารถไม่มีไอเทมขยะที่จะไม่รู้ใส่ให้ตัวไหนอีกด้วย สำหรับ trick อันดับสามนะครับเป็นไอ้แพ้หรือไอ้ชนะดี แน่นอนครับผมไม่ได้บอกให้คุณแพ้ใน TFT นะครับผมแค่บอกว่าในรอบสอง ของ TFT เนี่ยที่เป็นสองขีดอะไรแบบนี้ การที่คุณจะแพ้หรือชนะนั้นขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างครับบางครั้งตอนเริ่มเกมเนี่ยคุณโชคร้ายได้ไอเทมชิ้นเดียว หรือว่าได้แต่ตังค์หรือว่าบางครั้งแม่งให้แต่แชมเปี้ยนล้วนๆดังนั้นโอกาสที่คุณชนะก็น้อยลงครับนั่นหมายความว่ารอบสองเนี่ยโอกาสที่จะแพ้เยอะมาก สิ่งที่ trick นี้พยายามจะบอกก็คือว่าในรอบสองเนี่ยคุณจะต้องทำอย่างไรนั่นเองครับเพราะว่าตอนต้นเกมใน TFT นั้นก็สำคัญเช่นกัน นั่นหมายความว่าถ้าคุณคิดว่ารอบสองนั้นคุณกำลังจะชนะ ให้ level up เป็นเลเวลสี่และเล่นต่อไปเลย ถ้าหากว่าคุณชนะคุณก็จะสามารถเก็บชนะต่อเนื่องและได้ตังค์เพิ่มขึ้นนั่นเอง แต่ว่าถ้าคุณเป็นไอ้แพ้เนี่ยรอบสองคุณก็จะต้องเก็บตังค์ผู้แพ้ครับนั่นหมายความว่าคุณก็จะไม่ต้อง level up เพราะว่าถ้าเสียตังค์ level up ไปแล้วแพ้เนี่ยตังค์เก็บก็จะไม่เท่ากับคนที่ไม่ level up เลย พูดง่ายๆก็คือถ้าหากคุณรู้ว่าคุณจะแพ้เนี่ยไม่ต้อง level up เล่นตามปกติไปเลยครับ คุณจะแพ้เสียเลือดก็จริง แต่ว่าใน TFT นั้นมีการถ้าหากว่าคุณยอมเจ็บแพ้ในรอบที่สองเนี่ยคุณก็จะได้เลือดเก้าอี้ดนตรีเป็นคนต้นๆ และคุณจะได้ตังค์เก็บในคลังเยอะอีกด้วย ในส่วนของผู้ชนะก็จะได้เลือกช้ากว่า แต่ไม่เป็นไรครับ คุณก็จะมีเลือดเยอะกว่า เพราะว่าคุณชนะไม่ได้เสียเลือด แล้วก็จะมีตังค์เพิ่มขึ้นถ้าหากว่าคุณเป็นไอ้ชนะติดต่อกันด้วย trick นี้ค่อนข้างสำคัญครับ เพราะว่าการที่เก็บตังค์ในช่วงต้นเกมเนี่ยมันเอาไว้ใช้ในรอบต่อๆไปได้อย่างสำคัญมาก การที่จะดูว่าเราจะเป็นผู้แพ้นั้นมีง่ายๆครับ ก็คือคุณไม่มีตัวสองดาวเลย คุณไม่มีไอเทมผสมที่คุณได้ใช้ดีๆเลย หรือว่าคุณแทบไม่มี combo ของเผ่าเลย นั่นหมายความว่าโอกาสที่คุณจะชนะคนอื่นเนี่ยเริ่มน้อยลงแล้วครับ ดังนั้นไม่ต้อง level up เป็นไอ้แพ้ไปก่อน และค่อยไปแก้แค้นทีหลัง แต่ถ้าหากว่าคุณได้ตัว สอง ดาวได้ได้ไอเทมสำหรับที่คุณใช้ใน comp เยอะ ผสมยัดใส่ไปเลย up level เพื่อให้มี สี่ ตัว แล้วก็เล่นต่อไปเลยครับ โดยถ้าหากคุณเป็นผู้ชนะนั้นสองขีดห้าให้ up level เป็น level ห้าและเล่นต่อไปเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นไอ้แพ้หรือไอ้ชนะนะครับในการ level up แบบปกติเนี่ยพอถึงเกมรอบที่สามขีดสองเนี่ยก็ level up เป็น level หกแล้วก็เล่นต่อไปได้เลยครับ สำหรับ trick ข้อที่สี่นะครับอย่าดองเลยจับใส่เถอะ ใน TFT นะครับมันจะค่อนข้างสุ่มในการให้ไอเทมเรา แต่ทุกคนจะได้ไอเทมพอๆกันครับ บางคนก็จะได้ไอเทมเร็ว นั่นหมายความว่าในรอบ creep หลังๆเนี่ยก็อาจจะได้ไอเทมน้อย บางคนแม่งได้แต่ตังค์ได้แต่แชมเปี้ยนแทบไม่ได้ไอเทมเลย คุณก็ต้องไปรอได้ไอเทมในช่วง creep หลังๆครับ ถ้าหากได้ไอเทมเร็วก็ถือว่าโชคดีไปได้จับใส่ก่อน แต่ถ้าหากว่าไม่ได้ไอเทมนั้นก็ต้องรอไปครับ ถ้าหากว่ามีไอเทมดองเกิน สี่ ชิ้นแล้วเนี่ย แนะนำให้ผสมและใส่ให้ตัวอะไรก็ได้เลยครับ ยัดให้มันไปก่อน เพราะว่าการที่ดองไอเทมไว้เยอะเนี่ยโอกาสชนะเราก็จะลดลงครับ ถึงแม้ว่าเกมจะไม่ให้ไอเทมที่เราต้องการก็ตาม แต่ว่าถ้าหากเราผสมไปไอเทมอย่างอื่น และใส่ให้แชมเปี้ยนไปก่อน มันก็จะเพิ่มโอกาสชนะได้ครับ ยกเว้นว่าเราอยากแพ้จริงๆ แต่ว่าการได้ไอเทมเยอะเกินไปและดองเนี่ยมันต้องไม่ส่งผลดีแน่นอน เพราะว่าโอกาสที่เราจะแพ้มันเยอะมากเลยทีเดียว ดังนั้นหากไอเทมเกิน สี่ ชิ้น ผสมและใส่ให้แชมเปี้ยนตัวไหนก็ได้ไปก่อนได้เลยครับ ไว้ค่อยขายทีหลัง trick อันต่อไปนะครับ เริ่ม advance นิดนึงแล้ว ขยับซ้ายขยับขวาชีวิตเปลี่ยน TFT นะครับเป็นเกม Auto Chess ซึ่งในเกม Auto Chess เนี่ยไม่ใช่ทุกเกมที่จะให้คุณมอง map ของอีกฝ่าย การที่เราสามารถดู map ของอีกฝ่ายแบบ real time ทำให้เรารู้ได้เลยครับว่าถ้าเราเจอเขาทีมของเขาจะวางตรงไหนเป็นแบบไหน การวางตัวในแต่ละช่องใน TFT นั้นสำคัญมากครับ ไม่ว่าจะเป็นการวางแท้งหรือวาง carry เพราะว่า TFT นั้นมีไอเทมที่ใช้เจาะจงแต่ละตำแหน่งได้อย่างดีเลย นั่นหมายความว่าถ้าหากวางผิดช่องไปโดนช่องนั้นปุ๊บชีวิตอาจจะเปลี่ยนได้เลย ดังนั้นหากขยับซ้ายขยับขวาเนี่ยมันจะช่วยให้คุณวางแชมเปี้ยนของคุณในตำแหน่งที่ดี มันจะยากในช่วงแรกๆครับ เพราะว่าคนแม่งเต็มไปหมดเลย สมมุติว่าคุณเล่น assassin คุณต้องกระโดดไปหา carry เนี่ย carry แต่ละคนอาจจะวางซ้ายขวาเยอะไปหมด trick นี้จะสำคัญในช่วงหลังๆเกมครับ ในช่วงที่คุณอาจจะ หนึ่งหนึ่ง หรือว่าเหลือแค่ สี่ คนสุดท้าย คุณสามารถ scout เปิด map ของผู้เล่นที่เหลืออยู่ และดูว่าเขาวาง carry ฝั่งไหน จะให้สามารถกระโดดไปหาฝั่งนั้นได้ แต่ที่สำคัญที่สุดเลยครับ ก็คือ ซี ซี หรือว่าแชมเปี้ยนหลาย ๆ ตัวที่เล็งเฉพาะจุดครับ เวลคอร์ดเนี่ยมันจะเล็งลำแสงไปที่ตรงข้ามของมัน นั่นหมายความว่าถ้าหากว่าคุณวาง carry อยู่ตรงข้ามกับเวลคอร์ดแบบเฉียงเนี่ย คุณก็จะโดนมันจี่จนตาย เทรชเนี่ยมันจะขว้างฉมวกตะขอไปหาคนที่อยู่ไกลที่สุด นั่นหมายความว่าถ้าหากว่า carry คุณอยู่ตรงข้ามกับเทรชแบบไกลที่สุดพอดี carry ของคุณก็จะโดนเทรชนั้นดึงเสียเวลาไปพอสมควรเลยทีเดียว วอลเลย์แบร์ก็สำคัญครับวอลเลย์แบร์มันจะกระโดดเป็นวง ซี ซี กว้างมากๆ แต่ว่าคุณวางแชมเปี้ยนที่เลือดน้อยหรือว่าไม่ต้องการให้โดน ซี ซี เนี่ยไว้อยู่ด้านหน้ามันเนี่ย ก็จะโดนวอลเลย์แบร์กระโดดตึงๆๆใส่ได้ครับผม การขยับซ้ายขวานั้นเป็นจุดที่สำคัญมาก ซึ่งจะสำคัญมากๆในช่วงท้ายเกม นั่นหมายความว่าถ้าหากว่าคุณดู map ของฝั่งตรงข้ามไปเยอะเนี่ย จะสามารถทำให้เรารู้จุดที่ดีที่สุดในการวางแชมเปี้ยนของเราได้ด้วยครับผม trick ต่อมาครับผมจะจบเกมแล้วหาไอเทมหนึ่งหนึ่งได้เลยสำหรับ trick นี้นะครับจะใช้คู่กับ trick ที่ ห้า เมื่อกี้เลย TFT นะครับจะมีไอเทมหนึ่งหนึ่งอยู่ครับก็คือเป็นไอเทมที่ใช้แบบเฉพาะจุดนั่นเอง ไอเทมที่ผมพูดถึงมีอะไรบ้างครับก็เป็นไอเทมอย่างดาบพายุหรือว่าผ้าคลุมนั่นเอง โดยดาบพายุเนี่ยเมื่อเริ่มเกมมันจะจับแชมเปี้ยนฝั่งตรงข้ามที่อยู่ตรงข้ามกับตัวที่ใส่ให้มันพอดีให้ลอยขึ้นในช่วงเวลาหนึ่ง บางครั้งถ้าเป็นดาบพายุแห่งแสงมันจะจับแชมเปี้ยนตัวนั้นลอยแบบโคตรนาน หรือว่าถ้าเป็นผ้าคลุมแห่งแสงเนี่ยก็จะฉีดและลด mana แบบนานมาก โดยไอเทมพวกนี้จะเป็นไอเทมหนึ่งหนึ่งครับ ก็คือเป็นไอเทมที่วางไว้เฉพาะจุด เพื่อให้เล็งให้ carry ของฝั่งตรงข้ามเนี่ย หรือว่าโดนไอเทมงั้นแก้ทางนั่นเอง นั่นหมายความว่าดาบพายุนั้นต้นเกมแทบไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์มากครับ ช่วงกลางเกมก็ไม่ค่อยมี ช่วงท้ายเกมก็แทบไม่ค่อยมี แต่ช่วงที่เหลือกันสองคนหรือสามคนหรือช่วงหนึ่งหนึ่งดาบพายุจะเป็นไอเทมที่สำคัญมาก โดยหลายๆคนก็จะเน้นวางดาบพายุนั้นให้ตรงข้ามกับ carry ครับ นั่นหมายความว่าถ้าว่าคุณไม่มอง map ของฝั่งตรงข้ามเนี่ย คุณอาจจะไม่เห็นฝั่งตรงข้ามเอาดาบพายุและเล็ง carry ของคุณอยู่ก็ได้ ถึงว่า carry ของคุณจะรอดในช่วงหลังเกมก็จริง เพราะมันโดนยก แต่ว่าถ้าเพื่อนร่วมทีมแม่งตายหมดแล้ว หรือว่าถ้า carry ไม่ได้ไล่ skill ในช่วงเริ่มเกมเนี่ย อาจจะทำให้แพ้ได้เลย นั่นหมายความว่าถ้าว่าช่วงหลังเกมแล้วเนี่ย ถ้ามีโอกาสได้ไอเทมพวกนี้ให้หยิบได้เลยครับ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงเริ่มเกมหรือช่วงกลางเกมเนี่ย ไม่จำเป็นต้องหยิบครับ เพราะว่าโอกาสที่จะได้ใช้และมีประโยชน์จริงๆ นั้นน้อยมาก ดังนั้นการหนึ่งใน TFT นั้นค่อนข้างจะตึงเครียดครับ การมีไอเทมเหล่านี้ช่วยให้เราชนะได้ครับ นอกจากนั้นอาจจะมีไอเทมอื่นๆอีกครับ อาจจะเป็นไอเทมเพิ่มเกราะป้องกันเวท หากอีกคนหนึ่งที่เหลืออยู่กับเรานั้นเล่นทีมเวท หรืออาจจะเป็น Frozen Heart ถ้าหากว่าอีกทีมที่เล่นอยู่กับเรานั้นเน้นแนว carry ตีใกล้ trick ต่อมาครับข้อที่เจ็ดนะครับ ยิ่งแพงยิ่งดี ใน TFT นะครับผมเคยพูดในหลายคลิปที่ผมพูดแล้วว่าตัวแพงๆนั้นประสิทธิภาพแม่งจะดีกว่าตัวถูกๆเสมอ ตัวแพงนั้นนั่นหมายถึงตัวสี่บาทสีม่วง หรือว่าตัวห้าบาทสีทอง skill และ stat ของมันนั้นจะค่อนข้างดีพอสมควรที่จะใช้ในช่วง late game ครับ comp มังกรเนี่ยเป็น comp ที่โชว์ประสิทธิภาพของพวกนี้ได้อย่างดี comp มังกรนั้นจะเป็น comp ที่จะค่อนข้างเก็บตังค์เยอะพอสมควร และจะได้ตังค์เยอะพอสมควรจาก buff เผ่ามัน โดยการที่มีตังค์เยอะเนี่ยสามารถ level up และสามารถ level up มากพอที่จะทำให้โอกาส drop ตัวสีม่วงหรือสีทองเนี่ยเยอะมากขึ้น โดยทีมสุดท้ายของมังกรนะครับก็จะมีตัวม่วงตัวทองเต็มไปหมดเลย และเราก็จะใช้ตัวม่วงตัวทองพวกนั้นแหละครับแบกพวกเรา นั่นหมายความว่าถ้าหากถึงจุดหนึ่งที่คุณเริ่มแพ้แล้ว ถ้าหากในทีมของคุณมีตัวเทาๆ หรือว่าตัวเขียวๆอยู่เนี่ยตัวถูกๆ สามารถขายไปเลย ไม่ต้องสนเรื่องเผ่า และสามารถใส่ตัวแพงๆอย่างวูลลี่แบร์กาเลนหรือว่าเกวนใส่ลงไปในทีมของคุณอาจจะเพิ่มโอกาสชนะได้ครับ ในสมัยก่อนเนี่ยใน patch ก่อนๆเนี่ยการที่ได้เคลมาเนี่ยและจับวางปุ๊บ อาจจะไม่ต้องใส่ไอเทมให้มันเลยก็ได้เคลหนึ่งดาว มันสามารถเรียกว่าแบกโซโล่ได้เลย แต่หลังๆนี่เคลโดน nerf โดนปรับนิดนึงครับทำให้หลังๆเนี่ยอาจจะต้องเป็นเคลเวลสองหรือว่าอาจจะต้องมีไอเทมถึงทำให้เคลแบกได้ แต่นั่นก็เป็นอะไรที่บ่งบอกว่าตัวทองยิ่งแพงยิ่งดีจริงๆสำหรับ trick สุดท้ายในวันนี้นะครับ ตังเอาไปใช้ไม่ได้บนสวรรค์ ใน TFT เนี่ยการที่คุณเลือดเหลือ ยี่สิบสามสิบ ในช่วงหลังเกมเนี่ยถือว่าโคตรอันตราย damage ที่คุณโดนในช่วงหลังเกมใน TFT เนี่ยอาจจะเยอะถึง ยี่สิบ ต่อรอบ หรือว่าบางครั้งก็เกือบถึง สามสิบ เลยทีเดียว ถ้าว่าคุณไม่สามารถกำจัดตัวอีกฝ่ายได้ คุณก็จะโดน damage เยอะขึ้นครับผม บางเกมใน TFT เนี่ยคุณอาจจะเล่นดีมากอยู่หนึ่งในสี่ตลอด ถามว่าแพ้รัวๆโดน damage รัวๆอาจจะร่วงเป็นที่โหล่ได้ในทันที นั่นหมายความว่าตังค์ที่คุณเก็บไว้ก็จะไม่ได้ใช้นั่นเองครับ ใน TFT เนี่ยถ้าหากว่าคุณเลือดเหลือ ยี่สิบ หรือ สามสิบ เนี่ย และคุณเลเวลเจ็ดอยู่เนี่ย หรือเลเวลหก ให้รีบ level up และใช้ตังค์ที่เหลือสุ่มให้หมดเลยครับ แต่ถ้าหากว่าคุณเลเวลแปดแล้วให้สุ่มหาตัวแพงๆให้เยอะที่สุดเลยครับ การที่จะเลือก level up หรือการสุ่มนั้นขึ้นอยู่กับอะไร ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณขาดตังค์อีกเท่าไหร่กว่าจะ level up ครับ การที่เป็นเลเวลแปดหรือเลเวลเจ็ดเนี่ย มันก็ลงตัวได้เพิ่มขึ้นมากกว่าเลเวลก่อนๆ แล้วได้ตัวแพงๆมากขึ้นด้วย แต่ถ้าหากว่าคุณเลเวลเจ็ดแล้วคุณต้องใช้ตังค์อีก สามสิบถึงสี่สิบ บาทในการที่จะอัพเลเวลเป็นเลเวลแปดเนี่ย และคุณใกล้ตายแล้วเนี่ย ใช้ตังค์ที่เหลือสุ่มดีกว่าครับ สุ่มให้หมดเหลือศูนย์ไปเลย เพราะว่าอย่างน้อยคุณก็จะมีโอกาสที่จะสุ่มได้ตัวแพงๆ หรือว่าสุ่มได้ตัวที่รวมได้สองดาวบ้าง ถ้าว่าคุณเก็บตังค์ดองเยอะ ห้าสิบ แล้วเนี่ย แล้วตายเนี่ย ตังค์นั้นก็อาจจะใช้พลิกเกมคุณก็ได้ แต่ว่าไม่ได้ใช้แล้วเพราะว่าคุณตายไปแล้ว อย่างนั้นอย่าลืมครับ ตังค์เอาไปใช้ไม่ได้บนสวรรค์ ถ้าหากว่าเลือดน้อย สุ่มให้หมดไปเลย ใช้ตังค์ให้คุ้มไปเลยครับผม และนี่ก็เป็น แปด ทริคเพิ่มวินกินเรียบนั่นเองครับ หากใครมีทริคเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์เพิ่มได้เลยครับ ผมเชื่อว่ายังมีทริคอีกมากมายเลยที่ผมยังไม่รู้ หากใครชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ ผมอัพคลิปทุกสัปดาห์เลย จะเป็นคอนเทนต์อะไรต่อไปติดตามกันได้ครับ